สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้เรามาทำกระโปรงแฟชั่นต่อสะโพกบานกันนะคะ ตัดแยกและปิดเกล็ดแยกบานนะคะ มันมีสองเกล็ดนะคะไผ่จะปิดเกล็ดไปที่ด้านข้างนะคะ ไปเพิ่มที่ด้านข้างแล้วก็ให้มันหายไปนะคะ เราจะปิดเกล็ดเดียวเพราะมันจะบานไปนะคะ นี่ค่ะ ตัดเกล็ดทิ้งไปนะคะ จากนั้นนะคะ เรานำกระดาษมาสันทบนะคะ เพื่อก๊อปกระโปรงอันนี้เป็นแผ่นเต็มค่ะ เมื่อก๊อปเป็นแผ่นเต็มได้แล้วนะคะ เราก็คลี่กระดาษออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มสร้างแบบกันนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะวัดลงมา สิบ เซนติเมตรทั้งสองข้างนะคะ อ่า แล้วช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงแหลมลงเราจะวัดลงมา ยี่สิบสอง เซนติเมตร จากนั้นตีเป็นเฉียงแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราปรับแต่งเองได้นะคะ จะเอาแค่ ยี่สิบ หรือ สิบแปด ได้หมดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการตัดแยกออกมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อตัดแยกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ตัดขาดนะคะ ข้างบนไม่ต้องขาดก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะแยกออกเป็น เก้าสิบ องศาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เอากระดาษมาแทรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก เก้าสิบ องศาเลยค่ะ สนใจเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าแบบละเอียดเรามีคอร์สเบสิกนะคะ ทักข้อความไผ่มาได้เลยค่ะ เราวัดนะคะ ให้ข้างในสั้นกว่าข้างนอก ตามแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ขีดเส้นนะคะ แล้วก็ตัดออกเลยค่ะ อันนี้คือข้างในก็จะสั้นกว่าข้างนอกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ลองพับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการพับให้ดู จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นพับแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าเขาจะตกลงมาเอง คือตกเป็นลอนๆลงมาเองนะคะ แต่อันนี้ไผ่พับให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาไผ่มีคลิปใหม่มานำเสนอนะคะ คลิปนี้ไผ่ไปนะคะ สวัสดีค่ะ